วาง
เอางัด เขาบอกว่าให้ถมไปนำ ถ้าน้ำเข้าแล้วมันจีหนีว่าซั่น FC ว่า
นี่หน้าไผ่
ยุงหลายเด้อโอ้ ท่านผู้ชมครับ เขาไล่สดกันมองหันนี่งัด ตามไปเบิ่ง EP 2แล้วนี่อันนี้ EP 2
นี่หน้าไผ่ นี่ดอกหนึ่ง
เห็นบ่มันอีแตกขึ้นหลายอยู่นี่คันขึ้นยังสีขึ้นหลาย ออกเรื่อยๆ ดีบ่ดีเขาเหยียบหัวซ้ำตัวนี้
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด โอ้ยเยอะมากเลยตัวมือเข้านี่แม่
แม่น
นี่
แม่น เงาไผ่ ยีขึ้นน้ำมดได้นี่หมูนี่ อันนี้เงาหนึ่งครับ มาเก็บกันอีกแล้วปีนี้ งัดขึ้นบ่
เก็บที่ซักหัวเรา
เห็นบ่ นั่น ยังว่ามันขึ้นท่านได้เหมิดนี่ขายางยาวเลยนี่หัวขาดซ้ำ ดอกซ้ำนี่กำลังเสียบครับคันใหญ่กว่านี้บ่เสียบเด้ เห็นท่านผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่า อย่าเฝ้างัดมันหน่อยโพดเหมือนกัน ซ้ำนี่แหละครับพองะงะนี่กำลังเอ๊ะโอ้ แต่เสียดายเถอะ เดี๋ยว
โอ้นี่ดีนอนสอง
อันนี้ท่านได้ขึ้นเลยนี่ งัดมา รอ
แม่ก็เห็ดเยอะไหม
เด็กๆโทรมาครับท่านผู้ชมเห็ดเยอะมากเลยอยู่ออกอยู่ใต้โอ่งอีก ข้างโอ่งออกอยากเยอะเลย
ข้างโอ่งอย่างเยอะเลย
ใช่
เออ
ให้ยายบัตรงัด
เพราะว่าไปเป่าเค้กที่นั่นด้วย
ให้ยายบัตรงัดทั้งงัดอยู่เนี่ย เก็บแล้ว
ให้อยู่โอ่ง
นาโจ้เสียงใครอ่ะ
เสียงยายบัตรไงยังอยู่ข้างโอ่งคุณ เดี๋ยวมันจะขึ้นอีกอยู่ ไปดูข้างโอ่งไป
อ่าตรงนี้ก่อนใช่ไหมล่ะว่า เอ้า ยายบัตรไปทำอะไรคะไปหาเห็ด
ยายบาดมันเจียวยา
เด็กๆโทรมาท่านผู้ชม
<laughs>
อยากงัดเห็ดปวกน้ำมาสิ
อันนั้นก็เอาไว้ปีนั้นปีเล็กมาหน่อยครับ
โจ้ยายบัตรได้เห็ดสักดอกไหม
พ่อพูดแล้วมาพออยู่นี่อีกสองเงา
ยายบัตรได้เห็ดสองดอก นี่ เห็นไหม
เห็นไหมนมกิน
เยอะมาก
กิน งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดอยู่นี่นี่
ท่านผู้ชมมาเด้อมางัดทางงัด มีหอดหมาหน่อยป่ะนี่ สามสหายสี่สหาย โอ้
เงานี่ออกหลายเนาะ
เอาซ้ำนี่แหละ และน่าไรสดอยู่
นี่
เอา โอ้ยบ่ได้เก็บดอกเห็ดนี่ ลองดู
เฮ้ย
เขาก็เอาให้กินแล้วบางบอกยางอ้วนจักซื้อไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปถามนมจีนกันท่านผู้ชม บ่ได้เก็บเห็ดดอกนี่
ไม่ต้องเคลียร์เลยนะโต
บ่เอาไว้นี่ให้มันแทงขึ้น
เอาตัวดอกนี้
เอ๊ะหลายอยู่ตัวนี้ บ่แม่นนั่น
ดอกบัวเก้าต้นเลย
แม่นออกบวกเก่านี่มึงถั่ว
ดอกบัวเก้า
เอ๊ะแม่บ่แม่นเหยียบแล้ววะแม่ อยู่นี่ก็ออกเด้ หลายอยู่เด้พี่ เงาพี่ มาเด้อท่านผู้ชมมางัดเห็ดปวก โอ้ย ไอ้เจ้าตูบ
<laughs> มึงเหยียบเห็ดน่ะเห็นบ่
บ่ทันได้เอาเขานี่ดอกนึง บ่ทันได้เอาเขามาให้กินนั่นเรียนน้ำ
เลยนะแม่มือเธอแม่แค่เรียนเสียง้
โอ ย มันออกไปไต่ขอนมองเก่าอีกเด้ปกติมันออกแล้วมันบ่ออกอีกเด้มันคือออกอีกซะเนี่ยฝนดี
เขา บ่ได้คุยดิ
เออแม่นเนาะเฮาบ่ได้ถล่มมัน
เขาบ่ได้คุย ปวกมันก็ยังอยู่คือเก่า
ถ้าโกยนี่คือหมดเลย
เขาบ่ได้คุย
ไปเบิ่งในป่าบ่ออกอีกเที่ย มาบัดไหนก็โกยเขาไปเบิ่งหม่องเขาได้ก่อน
เขากวนเขากุย
สิบ่ ได้โกยเอา
อ่ะห้างผลมันบ่แตกกันบ่เรา
แม่น
อันนี้ห้างผลบ่แตก
โอ้ได้หลายเติบครับท่านผู้ชม นี่เด้แม่ดอกนึงนี่
ไหน
โอ้บ่แม่นเห็ดเมา เห็ดเมา ข้างโอ่งใต้โอ่งมีบ่ เฮาเลี้ยวมามองหันนี่เห็นได้ใต้นี่ดอกหนึ่งไง
มืดมืด
พี่ได้แม่พี่ มันน้อยอยู่เอาไว้ก่อนก็ได้เนาะ
ไม่ทุกมาก็ต้องเอาดอก
นี่ครับสองดอก
เร็วไหม
มันนี่ขึ้นอีกหลายอยู่เด้อนี่คันขึ้นจังซี่
หลายอยู่
ต้องรอก่อนอีกมือสองมือสามมือออกฮอดสามมือ ไปละครับซ้ำนี่ละ เดี๋ยวผมจะเฝ้าขึ้นไปไต่เห็ดไข่ข้างเทิงเอาไว้นี่แหละ
เข้าบ้านสิเข้าบ้านเอาเทียมไม่ไว้พูน
เอาเสียใหม่เข้างัดอย่างดี
เอาเทียมไม่องค์ไปอันนั้น หาเจ้าหยา
ยายบัดจะไปเกี่ยวหญ้า ปุ่น บ้านยายบัดถัดไปอีกหน่อยหนึ่ง
ไปเบิ่ง มาที่เบิ่งอันน่ะของเพียง
ย่างไปข้าวเดียวบ่ได้เคลียร์หา บนกองเฟียงก็ออกด้วยครับหม่องหนึ่งต้นขยอม มันจะออกอยู่สามหม่องสุปีแต่ปีนี้ออกดน มาหาท่านผู้ชมหน่อยเร็ว เจ้าสี่สหาย เร็ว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  สี่สหายเร็ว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  ไปปิ้นเงาไม้ให้นางนั่น มันจะมาได้หรือปิ้นเงาไม้นั่นน่ะ พออ้อมมาตัวอย่าปึก ไอตัวผู้ อีกสี่ตัวไปใส่กินข้าวอิ่มแล้วหนีเลย เอามาหน่อยมาเลี้ยงทงครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเด้อ เจ้าชื่ออะไรตัวนี้ ยังโมโหเสืออยู่เอามาท่านได้ตั้งชื่ออยู่ครับ สีสหายเพื่อนยากแต่ตาหักตาหักว่าน่ะยังขี้ดื้อเลย ไปละลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตัวนี้อ้วนกูโมสวัสดีค่ะ อยากสวัสดีนะครับสวัสดีค่ะเอา จ้าว่าน่ะ ผู้หนึ่งแม่สาม ไปเอาเด้อครับพอกันคลิปหน้าพอกัน EP หน้า EP หน้าก็อย่ามาเก็บเห็ดปวกคือเก่านี่แหละ อย่าไปเคลียร์วิดีโอออกอยู่เหลืออีกเปิดหานาทีหนึ่งกี่เต็มแล้วเมียม สวัสดี